ถ้าคุณตั้งชื่อไฟล์ผิดเว็บอาจจะไม่โหลดเลยนะ ทำไมต้องเป็น index HTML เท่านั้น สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับ ZlIO DevWork From Zero to Z วันนี้มาคุยเรื่องที่มือใหม่เจอกันบ่อยว่าทำไมต้องตั้งชื่อไฟล์ว่า index.html กัน หน้าหลักของเว็บไซต์คือไฟล์แรกที่เว็บเซิร์ฟเวอร์จะเปิดโดยอัตโนมัตินะ ถ้าไม่มีไฟล์นี้เว็บเซิร์ฟเวอร์ก็ไม่รู้ว่าจะเปิดหน้าไหนอาจจะเจอ error หนึ่งสี่ศูนย์สี่ ก็ได้ แล้วทำไมระบบถึงหา index.html ก่อนลำดับแรกล่ะ การตั้งชื่อเป็น index.html จะทำให้เซิร์ฟเวอร์เจอไฟล์แรกทันที โดยไม่ต้องพิมพ์ชื่อไฟล์เต็มใน URL เท่านั้น เว็บเซิร์ฟเวอร์มีลำดับการหาไฟล์อัตโนมัติ ลองนึกว่าเว็บเซิร์ฟเวอร์คือร้านหนังสือแล้ว index.html ก็คือหนังสือเล่มแรกที่วางโชว์หน้าแรกเลย เว็บเซิร์ฟเวอร์คืออะไรล่ะ เว็บเซิร์ฟเวอร์ก็คือคอมพิวเตอร์หรือว่าโปรแกรมที่เก็บไฟล์เว็บของเราไว้ แล้วส่งไฟล์เหล่านั้นไปให้คนที่เข้าเว็บผ่านอินเทอร์เน็ต ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆก็คือเว็บเซิร์ฟเวอร์ก็คือร้านหนังสือ ส่วนไฟล์ HTML CSS ก็คือรูปหนังสือในร้านนะคะ ผู้เข้าชมเว็บก็คือลูกค้าที่เข้ามาเลือกซื้อหนังสือเบราว์เซอร์ทั้งหลายก็คือพนักงานในร้านหนังสือที่หยิบหนังสือให้ลูกค้านะ ตัวอย่างนะคะ เราเปิดเบราว์เซอร์พิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิล ดอท คอม เบราว์เซอร์ก็จะถามหาเว็บเซิร์ฟเวอร์ว่าให้ขอหน้าแรกของเว็บหน่อย เว็บเซิร์ฟเวอร์ก็จะส่งไฟล์ index.html กลับมา เว็บเราโหลดขึ้นทันทีนะตำแหน่งอยู่ตรงไหนเว็บเซิร์ฟเวอร์นะคะอาจจะอยู่ในคอมพิวเตอร์ของเราก็ได้ หรือว่าที่เรียกว่า local host นั่นเอง หรือว่าอยู่บนอินเทอร์เน็ต hosting นะคะ เช่น เอ ดับเบิลยู เอส Google Cloud หรือบริการเว็บ hosting ทั่วไปนะคะ ไม่จำเป็นต้องพิมพ์ชื่อไฟล์นะคะ เวลาเราพิมพ์พวก ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิล ในเบราว์เซอร์นะคะ ระบบจะหาอัตโนมัติเองนะคะ ทุกเว็บส่วนใหญ่ใช้ index.html เป็นหน้าแรกทำให้คนอื่น หรือระบบเข้าใจง่าย ถ้าอยากให้มีหลายหน้าหลักก็สร้างโฟลเดอร์แยกและใส่ index ไว้ในแต่ละโฟลเดอร์ได้เลย เห็นไหมคะว่าไฟล์ index ไม่ใช่แค่เรื่องชื่อธรรมดา แต่เป็นตัวกำหนดหน้าแรกของเว็บเรา เพื่อนๆลองเช็คเว็บตัวเองดูแล้วคอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าคุณตั้งชื่อเว็บแรก ไฟล์แรกของเว็บตัวเองว่าอะไร ถ้ายังไปเปลี่ยนด่วนเลย ชอบคลิปแบบนี้ใช่ไหม ก็ติดตามไว้จะได้ไม่พลาดเนื้อหาที่คุณชอบ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ